มาแจกของน้องที่โรงเรียนกัน เริ่มจากวันนี้คิมมาถึงสตูค่ะไม่เจอใครเลยยกเว้นน้องแมว ก็แวะเล่นกับมินโฮหน่อยนะคะ น่ารักมาก และนี่ค่ะคือชุดที่คิมใส่มาในวันนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยดูนะว่าคิมไม่ใส่แว่นหรือว่าใส่แว่นดีกว่ากัน แต่วันนี้เนี่ยคิมเลือกแบบใส่แว่นนะคะก่อนไปทำภารกิจก็ต้องเพิ่มพลังก่อนค่ะข้าววันนี้อร่อยมากแต่คิมก็แอบคิดว่าถ้ามีพริกมันคงจะอร่อยกว่านี้นะ ญดามาแล้วค่ะ พอกินข้าวเสร็จน้องญดาก็มาแล้วตามมาด้วยน้องเอิงเย่จะได้ไปแล้วทุกคน พร้อมออกเดินทางได้ตอนนี้นะคะ พวกเราเนี่ยก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงเรียนแล้วค่ะ โดยเราสามคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนของท่านเอสไปมอบทุนการศึกษาให้น้องๆที่โรงเรียนนั่นเอง ซึ่งน้องๆแต่ละคนน่ารักมากๆซึ่งคิมชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะทำให้รู้สึกเหมือนตอนไปเป็นครูเลย นี่เราก็แจกของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โบกมือลาน้องๆทุกคนหน่อย พอลงมาก็เจอน้องคนนี้พูดว่า
อยากให้พี่ครีมลงไอ้ลงคลิปถ่าย TikTok
ได้ยินแบบนี้ก็ใจฟูแล้วค่ะ สงสัยต้องขยันถ่ายคลิปให้น้องๆดูบ่อยๆ แล้วนี่ แล้วก็มีน้องๆมาให้ของเต็มเลย แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ น้องๆก็มา bye bye ถึงรถเลยทุกคน วันเด็กปีนี้นะคะพี่คิมก็ขอให้น้องๆเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งและดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูและก็ของสังคมนะ ตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ของที่น้องๆให้พี่คิมชอบมากเลย สัญญาว่าจะเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะ ยังไงก็สุขสันต์วันเด็กนะคะ หรือว่าอยากให้พวกพี่ไปโรงเรียนไหนก็บอกกันได้นะ